ซึ่งเป็นคาเฟ่แบบว่าแนวธรรมชาตินะครับ ก็คืออยู่กลางทุ่งนาอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมมีทางเดินไม้นะครับแล้วก็ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกาย Up to Me Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนมา นั่งทานกาแฟที่คาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งคาเฟ่นี้ก็ชื่อคาเฟ่นาตาชมคาเฟ่นะครับ ซึ่งร้านนี้จะมี feel เหมือนประมาณว่านั่งกินกาแฟอยู่ริมทุ่งนานะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไง แล้วที่นี่จะบรรยากาศสวยแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลยจ้าไป ร้านนี้นะครับเขาจะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณ3ทุ่มนะครับของทุกวัน เวลานั้นถ้าเกิดว่าใครผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ แล้วก็อันนี้ ผัดไทย น้ำตาลโตนดนะฮะดูน่ากินเชียว นะฮะ โอเค มาเรามากินกันเลยก็แล้วกัน จกกุ้งก่อนเลยอะ ผัดไทยกุ้งอร่อย รังนกกระจาบเต็มเลย สวยแบบว่าบรรยากาศท้องทุ่งนามากๆเลยนะฮะ ดูเป็นไอ้ขาวเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน บรรยากาศทุ่งนาสวยนะครับเนี่ย เหมาะมากกับการเป็นคาเฟ่นะฮะ ซึ่งเป็นคาเฟ่แบบว่าแนวธรรมชาตินะครับ ก็คืออยู่กลางทุ่งนาอย่างเงี้ยนี่เห็นนะ มีทางเดินไม้นะครับ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีเป็น ที่พักด้วยนะครับ ก็จะมีเป็นแบบบ้านพักเป็นหลังๆแบบนี้นี่ ทั้งสองข้างเลย แบบว่า ใครที่ชอบเป็นลักษณะของแบบว่า ชอบธรรมชาติ ซึมซับธรรมชาตินะครับ ที่นี่ก็มี ที่พักด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เป็นทั้งคาเฟ่มีที่พัก แล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็ยังเป็นลักษณะของแบบว่า ร้านพูดง่ายๆเป็นร้านเหล้าเนาะ <laughs> เนี่ยเป็น ตอนกลางวันก็จะเป็นลักษณะของคาเฟ่นะครับ นั่งมาทานกาแฟมาทาน เค้กได้ แต่พอค่ำๆก็สามารถมานั่งแบบว่านั่งชิลๆนะฮะ นั่งดื่มชิลๆได้ด้วย บ้านเนี่ยเขาจะมีอยู่2ราคาบ้านพักของเขานะครับ จะมี2ราคา อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นหลังเล็กนะครับ2หลังจะราคาหลังละ900บาท นะฮะ แล้วก็ ในฝั่งของตรงนี้นะครับ เป็นหลังใหญ่ ซึ่ง มีราคา 1,500 บาทต่อคืนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมีถ้าเกิดว่าใครมาพักนะครับ เขาจะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับ สามารถแบบว่านั่งทานอาหารเช้าได้อะไรเงี้ย แล้วก็บ้านก็จะเป็นอย่างที่เห็นเขามีทั้งหมดนะฮะที่นี่เขามีอยู่เพียงแค่3หลังนะฮะ ถ้าเกิดแบบว่าชอบแบบซึมซับธรรมชาติก็คืออยู่มากัน2คนอยากได้แบบว่า feel มานอนทุ่งนาอะไรประมาณนี้ก็คือนอนหลังเล็กนะนี่หลังเล็กแบบนี้นี่ก็คือคืนละ900นะครับ แล้วถ้าเกิดแบบว่าชอบแบบว่ามาเป็นครอบครัวใหญ่หน่อยนึงนะครับ แล้วมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยฉันอยากนอนกลางทุ่งนาอยากนอนทุ่งนา มีลูกมีเต้าก็พามาหลังใหญ่เลยจ้ะคืนละ 1,500 นะฮะรวมอาหารเช้าด้วย อันนี้ไม่ได้แบบว่าได้ค่าโฆษณาหรือค่าโปรโมชั่นอะไรเขานะ คือเรามารีวิว คาเฟ่แต่พอดีแบบว่าเดินมาเห็นสวยเว้ยแบบว่ามีทุ่งนาอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ตอนนี้เขากำลังแบบว่า ปรับหน้าดินเพื่อที่จะทำ นาปัง นะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็วิวสวยตรงที่ว่าเขามีเป็นต้นตาลอะอยู่แบบว่า ประปรายเลยทั่วไปอย่างเงี้ยสามารถแบบว่าไอ้นี่ได้นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาซึ่ง เขียวขจีเลยนะฮะอันนี้เป็นนาปรังนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ ร้าน นาตาชมคาเฟ่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มาที่เพชรบุรีก็ลองแวะมาชิม ลองแวะมาทานกาแฟกันได้นะครับ ซึ่งบรรยากาศถือว่าโอเคนะ เพราะว่าด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนานะครับเขาจะมีทางเดินไม้ให้เราแบบว่าเดินชมบรรยากาศของทุ่งนาได้ด้วย แล้วร้านเขาก็จะเปิดทุกวันนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเปิดตั้งแต่9โมงจนถึงประมาณ3ทุ่มนะครับของทุกวันนะฮะก็ใครผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับอ๋อและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรอร่อยๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ guyuptome Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ